เอาละครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งต่อเลยนะ ครั้งที่แล้วผู้เฒ่าใช้เจ้าปีศาจน้อยนี้ทดสอบ หลอด แอล อี ดี แล้วผู้เฒ่า ปรับไว้ที่ แรงสุด ตรงนี้นะ ปรากฏว่าผลที่ตามมาคือ ถ้าวัดถูกขั้วไม่เป็นไร แต่ถ้าวัดผิดขั้วปุ๊บ แอล อี ดี จะเสียหายทันที ทีนี้ผู้เฒ่าจะลองให้ดูนะ ความเสียหายที่เกิดนี้แปลกๆมาก เอามาเริ่มตรงนี้ก่อนดีกว่า แอล อี ดี แบบมีขาแบบนี้ นะ บางครั้งเราอย่าคิดว่า จานเล็กเป็นบวก จานใหญ่เป็นลบ ไม่ใช่นะ ให้มาดูอันนี้เป็นตัวอย่าง เอาผู้เฒ่าใจดูนะ ผู้ชมพอเห็นจานไหม นี่แหละ จานเล็กเขาจะอยู่ด้านนี้ภายในชิปนะ นี่นี่นี่จานเล็กอยู่นี่นะ นี่คือจานเล็กฝั่งด้านซ้ายนี่คือจานใหญ่นะ เอาละ ที่เครื่องทดสอบเราเนี้ย เมื่อเราปรับมาที่ ด้านหาขั้ว ทีนี้จะไม่มีโอกาสอุปกรณ์พังเด็ดขาดนะ เดี๋ยวผู้เฒ่าจะลองให้ดู แต่ถ้าปรับมาที่หาขั้วเจอแล้ว ให้พลังงานสูงสุดคือตรงนี้ และจุดนี้สามารถปรับเพื่อ หาอาการเสื่อม อาการเสีย อาการใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง จุดนี้ เขาจะทดสอบได้นะ เอาเรามาดูขากันก่อนว่า ถ้าสมมุติว่า เราป้อนไฟอย่างที่บอกก็คือว่า ขาเล็กเป็นบวก สมมุติว่าเราไม่รู้นะ เรามาป้อน เอา ขาเล็กเป็นบวก ขาใหญ่เป็นลบ เนี้ย เปิดนะ ปึ๊บ หลอดจะไม่ติด สังเกตนะ หลอดจะไม่ติด พอมองเห็นนะ เอาละ ทีนี้ผู้เฒ่าจะกลับข้างนะ กลับข้างตรงนี้ อ่า เอาขาเล็กไปเข้าลบบ้าง เอาขาใหญ่ไปเข้าบวกบ้าง ปึ๊บ เอาติดแล้ว พอมองเห็นไหม อ่า เดี๋ยวผู้เฒ่าจะปิดไฟให้นะ นี่แหละ จะพอมองเห็นละ ติดบ้างเล็กน้อยนะ หมายความว่าตอนนี้ขั้วถูกแล้ว แต่เราต้องการดูว่าเต็มที่ของเขาเลยเท่าไหร่ เราก็ปรับตรงนี้ครั้งหนึ่งปึ๊บ สเต็ปก็เริ่มทำงานละมาแล้วเห็นไหมพอสเต็ปทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้หมายความว่าเรารู้ขั้วแล้วความเสียหายจะไม่เกิดขึ้นนะถ้าปรับด้านนี้นะ แต่ส่วนมาก จะต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อนเริ่มต้นที่ ทดสอบหาขั้วก่อน ถ้าวัดเจ้าพวกนี้นะ อ่า นี่ก็ยังติดอยู่นะ เห็นไหม แต่เขาติดไม่ไม่แรงมากแต่ถือว่าติดอยู่ นะสีก็ออกอยู่โอเค มาอันที่สองต่อเลย อันที่สองคือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรเดิมก็คือว่าสูตรทั่วไปใช้ได้ เอาละ เห็นไหม พอคีบถูกปุ๊บแสงออกทันทีเลย นี่นะเป็นแสงสีน้ำเงินเนี่ยจะออกทันทีเลยเพราะว่าเราคีบถูก เอาลองปิดดูก่อนนะ ปึ๊บ เอาละดับไปละ ค่อยๆดับละ นะ นี่คือข้อดีของเจ้าเครื่องปีศาจตัวนี้ อาจจะเปิดใหม่นะเปิดใหม่เราเราเอาเป็นที่ตรวจสอบหาขั้วก่อน นี่ตรวจสอบหาขั้วแล้วนะ โอเค สีน้ำเงินติดมาบ้างแล้วเล็กน้อย ทีนี้เรามาเปิดเต็มที่ เห็นยัง ชัดมาก เอาละ กลับมาที่เดิมนะอ่า ทีนี้เจ้าด้านนี้นะ เขาไว้ทดสอบอะไรได้บ้าง ทดสอบ แอล อี ดี พวกนี้ ได้ทีละดวงว่าแต่ละดวงนี้มีความเสื่อมหรือว่าพร้อมใช้งานเท่าไหร่ ตรวจสอบทีละดวงได้ แต่เจ้า ฝั่งด้านนี้จะตรวจสอบไม่ได้นะ จิ้มเข้าไปปรากฏว่าเขาติด รอบทันทีเลย ก็คือว่าพลังงานก็สูง แต่ตรงนี้พลังงานก็ต่ำ นะเขาจะติดทีละหลอด แต่ว่าถึงติดทีละหลอดก็สว่างให้เห็นนะ ตัวนี้เราใช้ทดสอบอาอาการ เสื่อมอาการเสียได้เลย เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีนะ เรามาตรงนี้ก่อน ตอนนี้ทั้งสี แดงและสีน้ำเงินทดลองให้ดูแล้ว อ้าวทีนี้เรามาเจ้าตัวนี้ ตัวเจ้าปัญหาตัวนี้ก็คือว่าครั้งที่แล้ว ถ้าคีบถูกขั้ว หมายความว่าอันเล็กเป็นบวกอันใหญ่เป็นลบนะคีบถูกขั้ว เขาก็จะสว่างมาปกติ แต่พอคีบกลับขั้วปุ๊บ เขาทำให้หลอดเจ้าตัวนี้เสื่อมทันทีเลย เสื่อมยังไงเอามาดูกันนะ นี้ผู้เฒ่าเสียบนะ ด้านเล็กนี้บวกด้านใหญ่นี้ลบ สังเกตไหม ไม่มีไฟติดเลยไม่มีแสงสว่างออกมาเลย อ้าวลองมาที่ไฮดิ ไฮก็ไม่มีเลยหมายความว่าหลอดนี้เสียร้อยเปอร์เซ็นต์หลอดตัวนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็แค่เปลี่ยนนะไม่ยากหรอก แต่ถ้าเป็นหลอดเสื่อมมายากหน่อย เอาละปรับโลก่อนนะ ทีนี้เรามาเจ้าตัวนี้ เรามาเจ้าตัวนี้สมมุติว่าเราไม่รู้ขั้วเลยเราก็คีบไปก่อน เอาละ เราคีบอย่างนี้ ติดไหม ไม่ติดเลยไม่เห็นแสงสว่างเลยนะ เนี่ยแสงสว่างที่สีเหลืองๆไม่ออกเลยเอาละทีนี้ผู้เฒ่าจะกลับข้างให้ กลับเป็นข้างนี้ ติดแล้วเห็นไหม นี่คือปุ่มที่ว่าใช้สำหรับหาขั้วหาโพลแล้วจะไม่ทำให้อุปกรณ์เสียนะ เจ้าปุ่มนี้ ไม่ทำให้อุปกรณ์เสียเด็ดขาดเมื่อเจอขั้วถูกต้องแล้วอ้าวเราเปิดสุดนี้ นี่เปิดสุดมาอย่างนี้เลยจะสว่างนี่สว่างขึ้นอีกเห็นไหม สว่างเป็น step นะ เอามาดูโวลต์กัน โวลต์ที่เขาทดสอบนะ ยี่สิบเก้าโวลต์นี่คือสว่างสุดเลย แล้วทีนี้ ปรับมาที่ low ดิ อ่าสว่างน้อย สองจุดเจ็ด โวลต์ได้ยัง หมายความว่า แอล อี ดี ตัวนี้ทำงานได้ตั้งแต่ สองจุดเจ็ด โวลต์ถึง ยี่สิบเก้า โวลต์แต่ความสว่างไม่เท่ากันนะ ยิ่งโวลต์สูงยิ่งสว่างมาก หลอดเนี่ยเป็นหลอด สิบสอง โวลต์ที่ผู้เฒ่าจัดหามานะ เขาบอกว่าใช้ได้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์แต่ปรากฏว่าที่ สิบสอง โวลต์ผู้เฒ่าใช้แล้วแสงมันสว่างไม่พอนิดเดียวเองมันต้องเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เพราะฉะนั้น ก็เป็นหลอด ยี่สิบสี่ โวลต์นั่นแหละหรือจะใช้ สิบสอง โวลต์ก็ได้แต่แสงจะลงมาครึ่งหนึ่งหรือต่ำกว่าครึ่งด้วยซ้ำ เอาละ นี่คือ สูงสุดนะ ถ้าเราเร่งประมาณนี้นะยี่สิบ ยี่สิบกว่าเนี่ย ยี่สิบเก้าประมาณนะ เนี่ยจะขึ้นไปเรื่อยๆ โอกาสอายุหลอดเขาก็สั้นลงนะเพราะว่าแสงสว่างเขาพุ่งเกินกำลังเขา สมมุติว่าของเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งวัตต์ แต่พอเราเร่งแสงปุ๊บมันจะขึ้นประมาณสามวัตต์สี่วัตต์เลย เนี่ย เพราะฉะนั้นโอกาสใช้งานยาวก็ไม่มีนะ เอาละผ่านตัวนี้ไปก่อน ทีนี้เรามาดูเจ้าหลอดนี้บ้าง หลอดนี้หลอดที่เสียครั้งที่แล้วนี่ลองแล้วนะอ้าวเก็บไว้ด้านนี้ หลอดนี้ก็ครั้งที่แล้วเสียเหมือนกัน มันเสียยังไงอ้าวมาวัดดู นี่วัดด้านโลนะ ตอนแรกเลยอ้าว ลองขั้วไหนก็ได้ แสงไม่ออกนะไม่มีแสงออก กลับขั้ว ก็ไม่มีแสงออก เห็นไหม อ้าวไปไฮเลย เปิดก่อน อ้าวไฮเลย ก็ไม่มีแสงออก อ้าวกลับขั้วนี้ นี่กลับขั้วไฮนะ ออก แต่ ถ้าเรากดที่ว่าทดสอบความเสื่อม หายไปเลยก็คือว่า จุดทดสอบความเสื่อมนี้ไม่ผ่านนะ แต่ จุดทดสอบแสงสว่างผ่านอยู่เห็นหรือยัง เนี่ย จุดทดสอบแสงสว่างผ่านแต่จุดทดสอบความเสื่อมไม่ผ่านเพราะฉะนั้นหลอดนี้เป็นหลอดที่ไม่น่าใช้ นะต่อให้เขาใช้งานได้ สามจุดสาม โวลต์ปกติเหมือนกันแต่ความเสื่อมเข้ามาที่ชิปเพราะว่าชิปพวกนี้เป็นซิลิคอนผสมแกลเลียมอาร์เซไนด์นะ แกลเลียมอาร์เซไนด์นี้เขาจะได้ไม่เกินสามโวลต์เท่านั้นเอง สามหรือสี่โวลต์อ้าวเต็มที่เลยสี่โวลต์ นะเพราะฉะนั้น ความเสื่อมก็จะมาเร็วถ้าเกิดว่าไฟไม่ได้ ไฟปกติสมมุติว่า มันกินที่ประมาณสูงสุดสี่โวลต์อย่างเงี้ยเราป้อนที่ประมาณ สามจุดแปด โวลต์หรือป้อนที่สี่โวลต์แต่ต้องเป็นพันนะถ้าเป็นพันนี่ ความร้อนเขาจะน้อยลง และความสว่างเขาก็จะได้มากเท่าเดิมแต่ต้องเป็นพันนะเพราะตอนเขาสว่างแล้วรอสักพักหนึ่งแสงเขาถึงเริ่มหายเขาไม่ได้หายไปในทีเดียวนะเห็นไหมแสงเขาถึงเริ่มหาย นั่นแหละการเป็นพันนะดีอย่างนี้ แต่เครื่องทั่วไปมันจะไม่เป็นไม่เป็นพันนะเป็นไฟ ดี ซี ตรงเพราะฉะนั้น อย่าป้อนกระแสเต็มที่เท่าที่เขาโฆษณาไว้นะสมมุติเขาบอกว่า หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์เราจับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์เข้าไปตรงๆเลยเรียบร้อย ใช้ได้ไม่ไม่เกินอาทิตย์ขาดเลยแต่ถ้าเป็นพันนะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์จริงแล้วป้อนเข้าไป เดือนหนึ่งก็ไม่ขาดปีหนึ่งก็ไม่ขาด ใช้งานได้อยู่เลย นี่คือข้อดีของพันนะ เอาละหลอดนี้ผ่านได้ นี่คือหลอดเสื่อมนะ เสื่อมยังไงอ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าเขาเป็นหลอดเสื่อมยังไง ดูแสงตอนนี้นะเขาสว่างเต็มที่พอมาที่จุด test หลังเนี่ย จุด test แรกเนี่ยหาขั้ว ปรากฏว่าไม่มีแสงเลยหายเรียบ ไหม หายเรียบ โวลต์เขาอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง โวลต์เท่านั้นเอง หรือยัง แกลเลียมอาร์เซไนด์ข้างในมีปัญหาละ ช่างเขาเราไม่สนใจตรงนั้นยาวไป หรือว่าลึกเกินไปนะ หลอดนี้ทดสอบแล้วหลอดนี้ทดสอบแล้วเอามาหลอดนี้กันบ้าง หลอดนี้ ถ้าเราทดสอบจากตรงนี้โดยตรงเลยตรงนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบ L กับ N นะ ถ้าเราทดสอบตรงนี้โดยตรงเลย หลอดจะไม่ติดเลย ด้านโลนะ ถ้าเรามาปรับที่ตรงนี้ ด้านไฮเนี่ย จะเห็นความสว่างขึ้นมาทันที แต่ด้านไฮนี่ข้อเสียเขาจุดหนึ่งก็คือว่า เขาไม่สามารถตรวจทีละหลอดได้เพราะว่าพลังงานเขาจะเยอะ ทีนี้เขาจะส่งไปยังหลอดอื่นเพ่นพ่านเลย ต้องมาทดสอบที่ตรงนี้เท่านั้นหาขั้ว หรือหาความเสื่อมนะ เราจะสังเกตว่าเขาไม่ติดก็จริงแต่ ถ้าเกิดว่า อันนี้เป็นแค่หัวเสียบธรรมดาเดี๋ยวผู้เฒ่าถอดออกก่อนนะอ้าว เพื่อง่ายต่อการจิ้ม ไม่ว่าเราจะวัดยังไงผิดขั้วยังไงมันก็ไม่พัง เนี่ยเห็นไหม นี่เป็นการวัดผิดขั้วนะ นี่วัด reverse ของขั้วขั้วเดียวปรากฏว่าติดทั้งแถบเลย นะ ติดขึ้นมาทั้งแถบเลยนะ อ่า เพราะฉะนั้นขั้วไม่ใช่แน่เลยขั้วต้องมาอย่างนี้ ขั้วต้องเป็นฝั่งนี้เห็นหรือยัง ติดหลอดเดียว แล้วก็สว่างด้วย นะแต่ถ้าต้องการให้สว่างกว่านี้ได้มาดู step กันนะ ทีละหลอด เห็นหรือยัง สว่างกว่าเดิมเยอะมาก แต่ว่าดีเสื่อมเสียแยกไม่ออกนะ เอาละเรามาวัดที่ดีเสื่อมเสียกันก็คือว่า step แรก step แรกนี่ก็จะได้ดีเสื่อมเสียเลย ถ้าติดอย่างเงี้ย แล้วเห็นชิปมองเห็นชิปเลยนะ ก็หมายความว่าดี ผ่านตัวนี้น่าใช้ผ่านได้ นี่วัดหลอดแรกนะเอ้าเดี๋ยวเรามาวัดหลอดที่สองก่อน ถ้าเราจิ้มหลอดที่สองแล้วปรากฏว่าหลอดแรกติดหมายความว่า เขาต่อ ซีรีส์กันอยู่ นะ เนี่ย กับหลอดที่สองนี่เขา ขนานนะโทษทีไม่ใช่ซีรีส์เขาขนานกันอยู่ นี่นะหลอดหนึ่งนี้กับหลอดนี้เขาขนานกันอยู่ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมาวัดด้านนี้ ไหม ก็จะติดสองหลอดเลย มาวัดด้านนี้นะ อ้าวทีนี้เราจะวัดสามหลอดล่ะ แล้วก็มาวัดตรงนี้ หรือยังสามหลอดละ นี้อยู่ใน อ่าสวิตช์จุดที่ว่า ดีเสื่อมเสียอยู่นะ เนี่ยหมายความว่าสามหลอดนี้ดีแล้ว เราไล่ไล่ไปได้เรื่อยๆนะ เอาละ สามหลอดดีแล้วก็ไปหลอดที่สี่เอา นี่หลอดที่ห้าแล้วอ่ะ นี่ก็พอดูได้นะ คือเขาจะไล่ติดทีละหลอดถ้าแบบนี้นะ เห็นไหมไล่จากหลอดนี้ไปยังหลอดนู้นเลย ไล่ไปได้หมดเลย แต่ไม่สุดนะประมาณครึ่งแถว เนี่ย ประมาณครึ่งแถว แถวนี้ยังพอได้อยู่นะสองสี่หกเจ็ดหลอดที่สบายเลย นะเช็คครั้งละเจ็ดหลอดแล้วก็เช็คต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนครบนะ มันจะเห็นหลอดเสื่อม หลอดเสื่อมคือหลอดที่ไม่ติดเหมือนเจ้าตัวนี้นะ เหมือนเจ้าตัวนี้แหละ ถ้าเปิดปกติมันจะติด แต่ถ้าบางครั้งมันจะกระพริบ หรือว่าบางครั้งก็เปิดไม่ติด บางครั้งกระพริบไปเลย ก็คือหลอดนี้นะ อ่า ทีนี้วัดทีละหลอดเราก็วัดได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราวัดเต็มที่ ความสว่างเขาก็จะสูงนะ อ่าเหมือนที่นะ เดี๋ยวพวกเราจิ้มดีกว่าง่ายไหมสว่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเรามาที่ด้านทดสอบทีละหลอดเนี่ย มันจะไม่ติดเลย เห็นไหม ก็คือเป็นระบบของเขาถูกต้องแล้ว เอาละ ชุดนี้ทดสอบให้เห็นความแตกต่างและระหว่างหลอดดีหลอดเสื่อมและหลอดเสีย เป็นยังไงหลอดที่น่าใช้ไม่น่าใช้เป็นยังไงเนาะ อ่าผู้เฒ่าผ่านตรงนี้ไปก่อน ปิดก่อนนะ เอาละเอาละครับ อี พี สิบสี่ พิเศษนี้ผู้เฒ่าขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อน คลิปนี้เก็บตกมาจากการกู้ฮาร์ดดิสก์ที่เสียหายครับ ผู้เฒ่าขอขอบใจท่านผู้ชมที่ชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในการทำคลิป ส่วนท่านผู้ชมที่มีความประสงค์ให้การสนับสนุนอุปกรณ์ในการทำคลิปได้ที่ คิว อาร์ ริมขวาล่างครับ แล้วเจอกันอีกครั้งใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ